มังคุดพี่ติ๊กไม่
มังคุด ดูต้นลำไย เศรษฐี ทุเรียน ปัดนี้มาเบิ่งลำไย ป้าต้นนี้กี่ปีอะ3 ปีได้ไหมสองเนาะ
3
อ๋อ3 ปีนะ เบิ่งนะมีแต่ทุเรียนเลยจ้ะ แล้วเราก็จะมาเบิ่งลำไยกัน ลำไยยังอ่อน กินไม่ได้ ว้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งลำไยอีก พาชมสวน
ชมสวนทุเรียน
สวนทุเรียน <laughs> ให้เบิ่งทางหลังคนดู
ถ่ายลำไยได้ยังเมื่อกี้
ถ่ายแล้วมั่งนะ ทุเรียนสาว ทุเรียนสาวทั้งนั้นเลยอ้าย เจสวนทุเรียน ข่อยได้นี่ ลำไยบอใครดกดอก
เออ
ป้าชิมดู ป้าลองแกะดู
เออ มันนิ่มอยู่
ป้าลองแกะดู
มันเพิ่งหล่นโอ้ ได้กินได้อยู่
กินได้อยู่ มังคุดสวยๆเลย แต่ยังไม่เป็นยังบ่ทันแต้มนะนะป้านะ
มันยังไม่ทันสุกนั่นน่ะ
ยังไม่ทันสุกงามๆเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นสวนมังคุด
ต้นนี้สุกแล้วหล่นแล้ว
ให้เบิ่ง อุ้ยสวยมากเลย
มังคุดหล่นแล้วกินแล้ว
จริงเหรอ
เนี่ย
แสดงว่าเริ่มสุกเริ่มสุก มีแต้มแล้ว ไหนอะพี่มีแต้มแล้ว
แต้มหมดแล้ว
นะ
เก็บบ่มได้
เก็บบ่มได้แล้วเนี่ยแต้มแล้วเนี่ย
ลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่น้
เริ่มถึงว่า
นี่ได้อยู่
ำเพื่อ ขยันขึ้นวะนะ ต้นมังคุดพันปี <laughs> มังคุดพันปี พาเบิงสวนอีก
ที่จะดีเราจะตอนกิ่งไว้หมดไงขึ้นได้ง่ายไงจะดีกิ่งไว้หมด
งามบ่เบิ่งเนี่ยทุเรียนแหม ทุเรียนหมดเลย พอแล้ว
หมายความว่าต้นนั้น